ทุกคนมันแบบเส้นเหมือนเส้นทาโร่มันอยู่ตรงขอบๆใช่ปะตรงข้างในมันก็เป็นชีสอะ มันไหม้อะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ RoseZiee is Happy นะคะ วันนี้เป็นวันว่างอีกวันหนึ่งอะไม่รู้ว่าทำอะไรนั่งกินทาโร่ชีสดีกว่า อันนี้ก็เป็นทาโร่ชีสนะคะ ก็ซื้อมาจากญี่ปุ่น คือกินเพลินอะกินเพลินแล้วก็มันจะมีความแบบเค็มๆหน่อยๆอะแต่วันนี้เนี่ยโรสจะลองกินแบบใหม่ดู เพราะปกติเราก็จะกินแบบอย่างนี้ฉีกซองแล้วก็กินเล่นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมวันนี้เนี่ยโรสจะลองเอามันไปใส่ไว้ในไมโครเวฟแล้วก็กระทะไฟฟ้า เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะหม้อทอดไฟฟ้าใช่แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะมาทอดกับแก๊สใส่น้ำมัน ดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะกินได้ไหมมันจะอร่อยหรือเปล่า คือเหมือนเขาพูดกันว่า คือเขาเคลมว่าถ้ามันใส่ในเตาไมโครเวฟนี่มันจะอร่อยมากกว่าเดิมอีกเราก็ไม่เคยลอง เดี๋ยวจะลองดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ไมโครเวฟนะคะ เราจะใช้สัก สามเส้นสี่เส้นดีกว่าเนาะ ลองดู แต่คือไมโครเวฟเนี่ยยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ คิดว่านะก็ไม่เคยลองกัน อันนี้ขนาดไหนดีอะ เอาสัก สักสี่ร้อยวัตต์พอเนาะ น่าจะได้แหละเนาะ เอาสัก หนึ่งนาทีลองดูหนึ่งนาทีครึ่ง ถ้ามันละลายเราก็ค่อยเอาออกแล้วกัน เอาล่ะทุกคนเราจะ <laughs> เปิดเตาไมโครเวฟดูนะคะว่ามันจะกินได้หรือเปล่า ทุกคนมันแบบ อ่ะลองดู อุ้ยร้อนว่ะ อืม อร่อยนะ อร่อยจนเปล่าๆอีกอะมันจะมีความแบบ เนี่ยมันจะเห็นแบบว่าเป็นเส้นทาโร่ร้อน เส้นเหมือนเส้นทาโร่มันอยู่ตรงขอบๆใช่ป่ะ ตรงข้างในมันก็เป็นชีสอะมันก็จะแบบ อืมกรอบๆดี โอเคอยู่นะ ถือว่าโอเค ต่อไปเราจะมาลองกับเขาเรียกว่าอะไรวะ หม้อ เอ้ย กระทะไฟฟ้า เราจะมาลองดูว่ากระทะไฟฟ้าเนี่ย ถ้าใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันจะกินได้แล้วมันจะอร่อยหรือเปล่า ตั้งไว้ที่สองร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวสิบนาที เดี๋ยวเรารอสักสิบนาทีเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูว่าจะกินได้หรือเปล่าค่ะ
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้หม้อทอดไฟฟ้าก็เสร็จแล้ว แต่เราว่ามันก็กินได้นะเว้ย จะลองดูไหมล่ะ มันไหม้อะ เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปใหม่นะคะ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่สองร้อยนะ อุณหภูมิที่สองร้อยแล้วก็สิบนาทีใช่ป่ะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบ แบบที่เห็น นี้เราจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบก็พอเนาะ แล้วก็สักห้านาที ห้านาทีน่าจะได้อะลองดู อ้าว ลืมเปิดไฟ ลองเปิดดูก่อนนะคะ นี่ เออ ขนาดนี้แหละกำลังดี อ่ะ เรามาลองดูดีกว่า อุ้ยกำลังแบบนุ่มนิ่มแบบเฮ้ยดีมากเลยอะ เฮ้ย โรซี่ว่าอันนี้น่าจะโอเคนะทุกคน น่าจะแบบดีอะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่มาจากหม้อทอดไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูแล้วกันว่ามันจะแบบยังไง รสชาติเป็นยังไง มันก็นุ่มๆดี ร้อนอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม อันนี้มันจะกรอบๆแบบ มันจะมีความกรอบ ของทาโร่ที่อยู่ตรงขอบๆอะค่ะ แล้วก็ มันก็จะมีความนุ่มของชีสที่อยู่ตรงกลาง อืม ถ้าถามโรโรว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าเตาไมโครเวฟเมื่อกี้อะค่ะ ไม่รู้นะ ลองชิมดูไหม โอเคทุกคนสุดท้ายเราจะมา <laughs> ทำด้วยวิธีการทอดกับเตาแก๊สเนี่ยแหละค่ะ โดยเราจะใช้เตาแก๊สปิกนิกนะคะ เพราะเราจะไม่ทอดในบ้านเนาะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กระทะ อ่ะแป๊บนึง คือมันก็ต้อง ต้องนี่เองเหรอ
ใช่
ทำเอง ต้องทำเองจริงเหรอวะ
อืม
เฮ้ย น้ำมันเราไม่ต้องใช้เยอะหรอกเนาะ แค่นี้พอไหม มันร้อนหรือมันยังไงนี่ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
อืมยังไม่ร้อนเลย วะ
สองเส้น โอเค ทำไมไม่ร้อนอ่ะ น่ากินมาก หอมมาก เธอทำไงมันติด
ทุกคนและนี่ก็เป็นวิธีที่สามนะคะในการทำทาโร่ชีสด้วยการทอดใส่กระทะแล้วก็มีน้ำมันด้วยจะมาลองกินดูแล้วกันว่ามันโอเคไหมแต่กลิ่นมันหอมมากหอมกว่าสองอันที่ผ่านมาเลยอะสองวิธีที่ผ่านมาไม่ได้หอมขนาดนี้นะ อืม อันนี้ก็อร่อยอะแต่ว่ามันจะมีความแบบน้ำมันหน่อยๆถ้าคนที่แบบอยากลีนอยากลีนไม่อยากกินน้ำมันก็ ก็อาจจะไม่ชอบแบบนี้ อร่อยดีนะ แบบที่สามที่ทอดลงไปกระทะใส่น้ำมันนี่มันก็จะมีรสชาติเหมือนเหมือนเฟรนช์ฟรายอ่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบของทอดอะไรอย่างเงี้ยรสก็แนะนำให้ใช้แบบหม้อทอดไฟฟ้าจะโอเคกว่า โอเคทุกคนรสก็ได้ลองไปสามวิธีแล้วนะคะ คือไมโครเวฟเนาะหม้อทอดไฟฟ้าแล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นอะไรนะ กระทะใส่น้ำมัน สรุปแล้วทั้งหมดนะรสว่ามันก็อร่อยคนละแบบ แต่ถ้าให้รสเลือกรสชอบแบบที่ใส่ในหม้อทอด หม้อทอดเขาเรียกอะไรวะหม้อหม้อทอดไฟฟ้า เพราะว่ามันจะให้ความ กรุบกรอบ แล้วก็แบบมันจะมีความกรอบของทาโร่เส้นทาโร่ที่มันอยู่ขอบๆแล้วก็ ความชีสมันก็ยังแบบมันก็ยังมีความกรอบด้วยแล้วมันก็แบบเออมันอร่อยอะแต่จริงๆมันก็อร่อยทั้งสามแบบนะถ้าเป็นรสถ้าอร่อยสุดรสขอเลือกแบบที่สองละกันสำหรับรสนะ ก็ยังไงก็ไปลองดูละกัน โอเค วันนี้ขอจบ อี พี นี้ไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้ารถจะมาทำอะไร จะแต่งหน้า หรือจะปลูกผัก หรือจะไปเที่ยวไหน หรือจะมา ทำอาหารซึ่งทำไม่เป็นอยู่แล้ว วันนี้ขอจบไปแล้วจริงๆ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ RoseZiee is Happy ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
A few minutes later.
ทำอะไรวะ
ทำเองกินเอง ล้างเอง นักเลงพอ